ผมเคยใช้เลนส์ที่แพงมากไปตัดที่อื่นมา แล้วก็พอมาวัดที่นี่แล้วก็ได้เลือกยี่ห้อได้ลองปรากฏว่าอันที่เราใส่แล้วสบายที่สุดเป็นอันที่ถูกกว่าที่ผมใช้อีกด้วย ไปที่อื่นมาหลายที่แล้วไม่เคยเจอบริการแบบนี้ครับ
ก็มีสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยวัยที่มากขึ้น แล้วก็ใช้แว่นอ่านหนังสืออย่างเดียวมันเริ่มไม่ดีละ มันเริ่มมีสายตายาวอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากจะได้แว่นที่สามารถดูแลได้ทั้งสายตาสั้น สายตายาวของเราใช้งานได้ทั้งวัน
ของผมนี่ความจริงใส่แว่น progressive มานานแล้วนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใส่แว่น progressive นะฮะกลับมาอีกทีคราวนี้ก็เลยอยากจะดูเรื่องสุขภาพตา แล้วก็อยากจะวัดสายตาใหม่เพื่อจะได้ตัดเลนส์ใหม่ด้วยครับ ที่ชอบที่นี่มากเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการในการวัดสายตาเนี่ยคือละเอียดมากนะฮะแล้วก็มันยังมีเรื่องของการดูแลสุขภาพของดวงตาเราด้วยนะครับ ผมเคยมาแล้วไม่ได้วัดเพราะว่าโดนคุณหมอดุว่าตายังแห้งไปนะไม่ได้นะ กลับไปดูแลสุขภาพก่อนซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำเพราะว่าในในภาวะที่เราตาแห้งเนี่ยสายตาเราเนี่ยมันก็จะไม่ปกติ ถ้าเราตัดแว่นตอนนั้น แล้วพอตาเรากลับมาปกติ แว่นนั้นมันก็จะไม่แม่นยำนะฮะดังนั้นเนี่ยที่ชอบที่นี่ก็คือตรงนี้นะฮะคือมันมีทั้งสองกระบวนการอยู่ในที่ที่เดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันเนี้ยคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แว่น progressive มาก่อนเนี่ยจะไม่เข้าใจ หลายคนเนี่ยตัดแว่น progressive ครั้งแรกแล้วก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้ มันเดินไม่ไหว มันเวียนหัว แล้วก็เลยเลิกใช้ไปเลยนะฮะมันเป็นเพราะว่ากระบวนการในการทำแว่น progressive เนี่ยในการวัดสายตาในการเลือกเลนส์เนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก มันจะต้องทำให้ถูกต้องทุกขั้นตอน เช่นเนี่ยเริ่มจากสุขภาพตาไม่สมบูรณ์แล้วมาวัดอ่ะมันก็จะคลาดเคลื่อนแล้ว ตอนวัดถ้าวัดไม่ละเอียดไม่ครบทุกกระบวนการทุกขั้นตอนก็จะคลาดเคลื่อนอีก ตอนเอาเลนส์มาลองที่ผมเจอเป็นประจำในร้านแว่นอื่นๆที่เจอมาก็คือ ตอนที่ลองเนี่ยใส่แล้วเราชอบแล้วเนี่ยเป็นเลนส์ยี่ห้อหนึ่งซึ่งมันเป็นเลนส์ตัวอย่างที่เขาเอาไว้ลองกับทุกคน เสร็จแล้วพอมาเลือกเราก็มาเลือกตามยี่ห้อหรือราคาที่เหมาะสมกับเรา ซึ่งบางทีอันที่เราเลือกอ่ะคนละยี่ห้อกับที่เราลองไปเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งในที่สุดแล้วบางทีมันก็จะไม่เหมือนกัน มันก็เลยอาจจะทำให้ไอ้ที่เราคิดว่าใช่แล้วเนี่ยพอถึงวันจริงมารับแว่นคลาดเคลื่อนไปอีกนะแต่ที่ mattaya เนี่ยคือเราได้ลองยี่ห้อที่ตรงกับที่เราจะใช้เลยลองดู
ที่เราใส่แล้วสบายที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อที่แพงที่สุดก็ได้
แล้วเราก็ ใช่ที่สำคัญคืออย่างนี้คือผมเคยใช้เลนส์ที่แพงมากไปตัดที่อื่นมา แล้วก็พอมาวัดที่นี่แล้วก็ได้เลือกยี่ห้อได้ลองปรากฏว่าอันที่เราใส่แล้วสบายที่สุดเป็นอันที่ถูกกว่าที่ผมใช้อีกด้วย ไปที่อื่นมาหลายที่แล้วไม่เคยเจอบริการแบบนี้ครับ
ได้เห็นถึงความละเอียดในการดูแลในการตรวจในการวัดในการเลือกเลนส์ที่ถูกต้องเหมาะกับเราว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับเลนส์ยี่ห้อนี้ให้เราได้ทดลองใส่เลยว่ามันสบายจริงอันนี้เป็นความละเอียดของที่นี่ที่ตัวเองประทับใจมากๆซึ่งจะไม่เคยเจอที่อื่นเลย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกรอบนะมันไม่ใช่กรอบทุกแบบที่เหมาะที่จะเอามาใช้สำหรับการตัดเลนส์ progressive นะฮะที่นี่มีกรอบให้เลือกเยอะมากนะฮะทุกรูปแบบแล้วก็เขาคัดมาแล้วว่านี่คือกรอบที่เหมาะที่จะใช้กับเลนส์ progressive ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดเลนส์ที่นี่เลือกกรอบที่นี่ก็ one stop shopping จบเลย
ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องสายตาและอยากจะมาดู ซึ่งไม่จำเป็นต้อง progressive อย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นที่นี่เขาก็ทำหมดเลย ไม่ว่าจะค่าสายตาสั้นสายตายาวปกติที่นี่มีพร้อมหมด ขอเชิญนะคะ มาได้เลยค่ะ
ที่นี่ดูแลสุขภาพตาตั้งแต่ตรวจรักษานะครับ ตามีปัญหาสั่งยาให้ได้ด้วยนะครับ มีสปาตาด้วยนะครับ สปาตาเนี่ยคือคุณนอนแล้วก็เขาก็จะดูแลทนุถนอมจัดการให้ตาคุณอยู่ในสุขภาพที่ดีที่สุดนะการวัดสายตาการตัดเลนส์การเลือกกรอบที่นี่มีครบทุกอย่าง ใครที่มีปัญหาในเรื่องสายตานะครับ โดยเฉพาะคนที่อยากทดลองใช้เลนส์แบบ progressive นะครับ เริ่มต้นที่นี่ผมยืนยันว่าดีที่สุดครับ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.